สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอยู่ฮอลแลนด์ ลมแรงมากก็นี่ดู เดี๋ยวไปจะหมุนกล้องให้ดู นี่มาเที่ยวฮอลแลนด์ เมืองมาสตริก มาทำอะไร อยากกิน KFC อุตุร้านขายชีส ชีส เมืองมาสตริกฮอลแลนด์อะ ถ้าอยากกิน KFC เบลเยียมไม่มีขายทุกคนแล้วก็เลยจะต้องมาฮอลแลนด์ นี่เมืองก็จะมีคนแต่ว่าลมแรง นี่ KFC โอ้ยลมแรงทุกคนถึงละ ไปสั่งก่อน วันนี้บอกป่าว่า ไม่มีไม่กินดีต่อสุขภาพ จะกินแบบนี้แหละ ลมเป่าแม่ถึงแล้ว มาชิมว่าจะเหมือนที่ไทยไหมเด้อ มาแล้ว คนมา
We almost have a hamburger.
นี่เราก็ได้นี่เบอร์เกอร์ไก่แล้วก็มี ไก่ทอด
It smells delicious.
เดี๋ยวมาดูมาลองชิมกันเด้อ มา เบอร์เกอร์ไก่
Jesus.
Come here, so. อ่ะ
สวัสดีค่ะ
นุ้ยสวัสดีค่ะครับ
Here today. See today we have KFC, lots of chicken and corn.
ไก่ไม่มีกระดูก ไม่มีไก่เพชรเหมือนบ้านเรา มีไหม spicy chicken มีไหมปะ เนาะ
I'm gonna taste my burger.
วันนี้ไม่มีอาหารเพื่อสุขภาพนะ นานๆกินทีก็ได้นะแต่กินบ่อยๆมันจะไอ้นี่ มันจะอ้วน ดูปลา
Mwah.
ปลา
Mama, these are
เบลเยียมไม่มี KFC ขาย เพราะว่า รัฐบาลเบลเยียมไม่อนุญาตให้ขาย KFC เนาะ บอกว่าไม่ดีต่อสุขภาพไม่อยากให้ประชาชนกิน <laughs> เวลาอยากกินก็ต้องมาฮอลแลนด์ เป็นไฟ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ ปกติ คนเยอะ ไป เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเล่นข้างนอกเลย ขอเวลาไปกินก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก ว่าจะไปเจอกันข้างนอก เห็นไก่ ชิ้นนี้ ฝรั่งเขาไม่ค่อยมีไก่กรอบเนาะ อันนี้เป็นไก่นุ่มแต่ว่าอร่อย Not healthy อะแต่ว่า but happy
ครับที่อร่อย
happy อร่อย แต่ป้า why Belgium no have KFC?
No idea. I think because Belgian people like to eat more fries because they have frituur.
อืม เบลเยียม
In Holland no have so much.
เบลเยียมมีร้าน frituur ร้านเฟรนช์ฟรายเยอะ อ๋อมี KFC At I hear that they gonna open the first KFC in Antwerp.
Try.
เดี๋ยวจะลองไปกินถ้าเขาเปิด อืม กินเสร็จแล้ว นี่ ดูบรรยากาศในเมือง จะมีร้านอาหารแถวนี้ก็จะมีร้านอาหาร เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะมาสตริก มี ร้านอาหารฝรั่ง มีร้านอาหารจีน ร้านอาหารจีน โอ้ หนาว แล้วก็ลมแรงแรงวันนี้เบลเยียมก็ลมแรงอากาศไม่ดีเลย มีแดดอยู่เบลเยียมน่ะ แต่ว่านี่ ดู ตรงนี้ก็จะสวยงามนะ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะตรงเนี้ย จะมีแบบว่าอะไรนะ คน อังกฤษอะไรแบบนี้แหละ คนแถวยุโรปแถวเนี้ยมาเที่ยวป๊าป๊า we walk to little bit ไหมหนาวไหม มันมีแม่น้ำตรงนั้นน่ะทุกคนให้ดูถนนนะข้างหลังนี่จะเป็นถนนช้อปปิ้งเนาะเพนอะชอบมาช้อปปิ้งถนนเส้นนั้นมากเลยเพราะว่า มีทุกอย่าง มีร้านที่แพชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ร้านนี้จะเป็น มิกกี้บราวนี่ปกติเนี่ยแพชอบมานั่งกินกาแฟร้านนี้น่ะ ขับรถไม่ไกลจากบ้านแพประมาณ ครึ่งชั่วโมง ก็ถึง ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองใหญ่อยู่แล้วก็จะมีของขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะ โอ้ยหนาว รู้สึกจะนั่นสวย เห็นไหม ร้านรองเท้าร้านรองเท้า ให้ดู บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ เห็นไหม แสง อันนี้ก็ร้านขายเสื้อผ้าวันนี้เขาก็เปิดเนาะวันนี้พยุทธเนี่ยแกก็เลยมาชวนป๋ามาหาอะไรกิน เป็นนึกอยากกิน KFC แหละเรื่องตั้งแต่กลับจากไทยก็ยังไม่ได้กิน KFC เลยเนาะแล้วก็เลยมา หาอะไรกินอะไรอย่างงี้ เฮ้ยหนาว แล้วลงบันไดเลื่อนรถจอดอยู่ชั้นใต้ดินเนาะนี่ก็จะกลับบ้านแล้วแหละแต่พอไปซื้อของในห้างอีกนิดนึง แล้วแพรก็จะไปบ้าน เดี๋ยวพาลงไปดูชั้นใต้ดินจะมีร้านจีน แต่แพรจะถ่ายดูร้านจีน บรรยากาศ บ้านเมืองเขา ฮอลแลนด์ นู่น อันนั้นจะเป็นร้านจีนทุกคน อันนี้ร้านจะไอ้จัมโบ้ นั่นจะเป็นร้านจีนเห็นไหม แต่แพ้ไม่ไปดอกเพราะว่าแพ้ซื้อของจากร้านไทยแล้วอันนี้จะเป็นร้าน ผลไม้ตุรกี ร้านตุรกี มีผลไม้ขายมีมะม่วงมีกล้วย ร้านจีนจะเป็นออเรนทัลร้านใหญ่มาก เดี๋ยวแพทจะไปจัมโบ้แป๊บหนึ่งแพทจะไปซื้อของ มิมิ เฮ้ย มาม่าก็หนาว หนาวมาก ปกติเพชรจะชอบซื้อผลไม้ร้านตุรกีเนาะแต่ว่าวันนี้เขาไม่ค่อยมีของมากเลยแต่ให้ดูแวบๆนะเกรงใจเขา มาให้ดูแวบๆมีมะม่วงมีอะไรนี่แหละแอปเปิ้ลแต่ถ้าไม่อยากได้อะไรแล้วก็บ้านมีมากแล้ว ร้านจีนก็ไม่ไปเพราะว่าเพิ่งซื้อของมาจากร้านไทย เฮ้ยทุกคนไปแหละไปมาให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยวไปจะเข้าไปซื้อของในจัมโบ้เนาะพอดีป๋ากำลังเอาไก่ KFC ที่เพชรซื้อกลับบ้านเนาะป๋ากำลังเอาไปไว้ในรถแล้วเดี๋ยวเพชรจะเข้าไปในห้างโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรหรอกเนาะ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพทเด้อก็โอ้ลมแรงมาก แพทหนาว <laughs> ลมแรงมากวันนี้เนี่ยเขาอยู่ชั้นใต้ดินแล้วนะแต่ยังหนาวอยู่เลยเดี๋ยวยืนรอป๋าอยู่หน้าห้างดีกว่า แล้วเดี๋ยวป๋ามาก็จะเข้าไปในห้างกันเราจะไปดูว่าเขามีอะไรกินเด้อ โอเคทุกคนไปจริงๆนะเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไม่บอกว่า เจเดนไปไหนเหรอ โอ้นั่นไง โอเคไปแหละไปจริงๆไม่มีสวัสดีค่ะแทนมามาเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย <laughs>